ทิ้งไว้5 นาทีครับไฟร้อนๆ เติมไฟแรง5 นาทีครับ
บุพการีมีเงินใช้เมื่ออายุครบ 75 ปี รับเงินก้อนแรกสูงสุด 200,000 บาท โทรเลย 02 248 9114
ตำหน่อไม้ใส่หอย ใส่ปูใส่ปลา
เชิญครับสตอครับคำใหญ่ๆครับ หล่อต่อคนใต้ ขอบคุณเพื่อน เจเล่มากๆส่ง ลูกต่อมาให้นะ แล่นะเพื่อนทำกินแล้วขอบคุณมากๆเพื่อน โอกาสหน้า เดี๋ยวลบไปฮะ มาครับ สตอครับพี่สตอครับสตอ ขออนุญาตใช้มือนะครับ
ครับครับ
สวัสดีครับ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 พี่อันสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีผู้ติดตามช่อง YouTube ภูทรเอสปอร์ตครับหนุ่มหน้ากลม
คนหน้าแหลม
มาพบกันอีกแล้วครับวันนี้มีเมนูอะไรพี่
คั่วซี่โครงหมูใส่
สตอ แทนคั่วซี่โครงหมูนะครับในซี่โครงหมู ใส่สตอ ซี่โครงหมูนี่ต้มมาแล้วใช่ไหมพี่อัน
เปิดเมนูใต้
เปิดเมนูใต้
เปิด
วันนี้พี่อันจะกินเมนูภาคใต้ ได้สตอมาจากเพื่อนนะครับขอบคุณอาจารย์เจเลนะครับส่งสตอมาให้วันนี้จะทำคั่วซี่โครงหมู ใส่สตอ ไม่ช้าครับ
ครับผม
ไปดูเลยพี่
โอเค
หิวแล้ว กระทะครับวันนี้จะเป็น พ่อครัวให้พี่อันครับวันนี้ ร้อนๆครับ นี่ได้มือกล้องคนใหม่ครับ นี่เพิ่งจะจับกล้องครั้งแรกครับ10 กว่าคลิปเลยเพิ่งจะจับกล้องครั้งแรกครับ
แนวอื่นไปจับ
จับแต่อย่างอื่นครับจับแต่อย่างอื่น ถ้าไปที่บางที่เนี่ยรถจกรถแมคโครครับ
<laughs> ขุดดิน
ขุดอย่างเดียวเลยครับ ขุดไม่เสร็จไม่พอเกตดีครับ พริกแกงปักใต้ครับ พริกแกงใต้นะครับ ยีให้มันแตกก่อนครับแตกมันก่อน หอมนะครับหอมขมิ้นละโอ้โหเด่นเด่นเด่นมีกระเด็น เครื่องนะครับกระเทียมก่อน ไฟไม่แรงครับไฟพอประมาณ
ไฟกลางไฟกลาง
ไฟกลางครับ
ไม่ใช่ชายกลางนะไฟกลาง
น้ำครับ งา แลมแลม กะปิครับ นี่ของชอบของชอบ
กะปิเคยแท้บ่
เคยแท้
เดี๋ยวตั้งแต่กับกะปิหมดเอาใส่ปลาแดกบองครับ
<laughs>
กะปิเคยแท้
ปลาร้าบองใส่ใช่ไหมครับ โอ้หอมเลยครับหอมกะปิ ขอบคุณเพื่อนเจเลนะครับมากๆครับ ส่งสตอมาให้ได้เมนูเลย
เฮ้ย โอ้ของแท้ กินที่คุ้นเคย
กินที่คุ้นเคยใช่ไหมพี่ นี่ครับ น้ำเปล่าอีกรอบครับ เครื่องปรุงครับรสดีแล้วก็ มันสำปะหลัง
ผงนัวผงนัว
ผงนัว น้ำตาลครับ ว่ามันจะไปตัดระหว่างความเค็มกับความเลี่ยน ของน้ำปลาแล้วก็กะปิ แล้วก็เครื่องแกงนี่ ตำน่าจะเค็มอยู่แล้วนะครับ
เค็มแหละดี
ซอสใช่ไหมพี่
กินเค็มๆไว้เวลาหลงป่าหลงโคกมันจะบ่เน่าไงคนจังสิหาเห็น
<laughs> น้ำปลาครับนิดนึง โอเค เดือดแล้วครับ หมูที่ต้มไว้นะครับซี่โครงอ่อนผสมกับซี่โครงแข็งนะครับ ลงเลยครับ ทิ้งไว้5 นาทีครับไฟร้อนๆ เติมไฟแรง5 นาทีครับ 5 นาทีแล้วครับ ต่อเลยครับ ต่อ อุ้ย พริก โคตรเผ็ดเลยครับใบมะกรูด แล้วก็พริกไทย โอ้ยแรมครับ งานนี้มีร้องไห้ครับ2 นาทีครับ พร้อมเสิร์ฟ
ร้อนครับคนถ่ายก็ร้อนครับ
ออกหวานนิดนึงนะ
ใต้เสื้อแดด
เสร็จแล้วครับ ซี่โครง ผัด คั่ว ซี่โครงคั่วสตอ พร้อมเสิร์ฟ ครับ
พร้อม
เรียบร้อยครับ
พร้อม
ผัดซี่โครง ดูครับ
อันนั้นของใต้อันนี้
ของอาหารปากใต้
เมนูอีสาน
อีสานครับตำหน่อไม้
ทำทำไม
พี่อันตำเองครับ แกชอบตำเอง แกจะตำเองอยู่บ่อยๆครับ
ช่
<laughs> อย่าลาพวกนะ
วงนี้เราซะเหลือเกิน
เรา เอาครับมาครับกินครับ
เอาเรา
เชิญครับ สตอครับคำใหญ่ๆครับ หล่อต่อคนใต้ ขอบคุณเพื่อน เจเลมากๆส่ง ลูกต่อมาให้นะ แล่นะเพื่อนทำกินแล้วขอบคุณมากๆเพื่อน โอกาสหน้า เดี๋ยวลบไปฮะ มาครับ สตอครับพี่สตอครับสตอ ขออนุญาตใช้มือนะครับ อร่อยครับ
มะเขือนี่กินหนึ่งย่ำมื้อคืนนี่ ตั้งเทเลอยู่เด้ ย่ำเช้านะก่อนจะแจ้ง
ทำไมเพื่อน
ปวดเหนียว
พี่ไทยครับ พี่ไทยไหมสตอลูกใหญ่ๆครับเม็ดมาเริ่ม
มะเขือหวานดีว่ะ
เกลือหวานนะพี่
สด มายืนฟ้ากับผมใส่ได้ดี
หมูซี่โครงหมูต้มก่อนนะครับมาผัด1 ชั่วโมง ดูครับ ร่อนแบบ ไม่ต้องถามเลยครับ ขอบคุณเพื่อนเจเลมาก ตำหอยใส่ หน่อไม้ดองว่าหน่อไม้สดใช่ไหมตำหอยใส่หน่อไม้สด อร่อย พี่อันแกชอบหอยครับเดี๋ยวมากินทุกวันเลยที่หลังร้านผม
ชอบหอยชอบหอม
ชอบหอยแล้วหอม
ชอบหน่อ ชอบหน่อ ชอบซอย
คนชอบซอย อร่อยครับ อร่อยมากสตออร่อยมาก
เขาว่ามันเหม็น ผมไม่ได้บ่ค่อยกินมาไหนพักหนังนะอันใดเหม็นๆนะผมกินได้เบิด
ไปติดใจความเหม็นจากไหนมาพี่
ปลาแดกบองนะปลาล่ามันเนี่ยไม่กินเหม็น ของมันเหม็น บ่แม่นว่าจะบ่แซ่บเด้ มันมีเหตุผลของมันนะแต่อย่าง เมื่อเช้าเขาไปเดินขบวนบ่ เป็นไงล่ะ
ยังไม่รู้เหตุการณ์เลยครับ ก็ดูแลกันไปครับพี่น้อง
บ้านเราจะเจริญครับมี
โรงไฟฟ้าขยะ
โรงไฟฟ้าชีวมวล นำเศษขยะมูลฝอย กลับมาแปรสภาพ
มันจะดีไม่ดีก็ อยู่ที่การ ผลิต
คนอยู่ใกล้แหละครับรับผลกระทบ เจ้าของเพิ่นอยู่ทางไหนดอกบ่รู้จัก
ก็ดูกันยาวๆครับ ก็ทำอะไรก็ได้อย่าให้กระทบกับพ่อแม่พี่น้องเนาะ ร้อนมากเลยชั่วโมง นั่งยิงเขาดูสวนมาก
มาขับรถบ่
ครับยังไงมาดูที่บ้าน ครับ ไม่มีคำบรรยายครับ
อิ่ม
ดูพูดกันครับ
อิ่ม กิน
ก็เป็น
ทั้งกินทั้งแซ่บ
อะไรนะพี่ซี่โครงผัด ก็เป็นคั่วซี่โครง
สรุปอยากได้
อร่อยครับ ดูครับ สองคน ดูพุงก่อนครับ
เดี๋ยวนี้พออิ่มแน่น
ไม่ไหวแล้วครับ สมมาพาควรแล้ว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวพี่